สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่า มื้อนี้มาวัด วัดหยังก่อตั้ม เขาพระยาเดินธงบ่ วัดเขาพระยาเดินธง <coughs> จุดชมวิว สวยงามบ่ สวย บ่กล้าออกไปเด้อ เสียวขาพุ้นล่ะ แค่เห็นความสูงเนาะ เสียวขาแบบ บรรยากาศดี ย่างเตะก้อนหิน จุดไหว้พระก็มีเป็นจุดๆ บรรยากาศดีดี เห็นบ่ เดินก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวสะดุดก้อนหินเนาะ พระพุทธรูป ข้อยละมักมักพญานาค พระพุทธรูปสวย สวยงามคัก ซุ้มประตูเนาะ มาถ่ายข้างหน้าให้เบิ่ง ถ่ายข้างหน้าให้เบิ่งกัน ซุ้มประตูทางเข้า เขาพระยาเดินธง <coughs> บรรยากาศดีคักมื้อนี้ บ่ฮ้อนเนาะ เพราะว่าก็มาค่ำแล้ว <laughs> มา 5 โมงละ มา 5 โมงแล้ว
สวยอ่ะ กลัวโทรศัพท์ร่วงอะ
ไม่ร่วงหรอก
ไม่ร่วงเลย ไหนคนอ่ะพี่
ฮะ
สวยงาม บรรยากาศดีคัก
เอ๊ะ สะพาน เห็นสะพานรถไฟ
โอ้ เธอจะกระโดด ฉันเสียวขา
เสียว แต่สวยจริง
กลัวอะไร ตกไปก็กระโดดขึ้นมาเหมือนเดิม
จ้า
เอาได้ยินด้วยเหรอ อย่า เดี๋ยวเสียงเอกลงนะ เดี๋ยวคนว่า
คลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาพบมาพ้อกันใหม่เนาะ ก้อนหินหลาย สวัสดีครับ